คำว่าจิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะ หรือจิตไม่มีราคะก็คือจิตไม่มีราคะก็รู้ชัด การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยหลายคนเข้าใจอย่างนี้ ก็คือเข้าใจว่าอย่าไปคิด เวลานั่งสมาธิหลับตาเลยไม่ต้องไปคิดอะไร ลูกศิษย์ลูกศิษย์ของอาตมารัสเซียเนี่ยมาปฏิบัติเป็นแสนแสนคนนะเขาจะเข้าใจอย่างนี้เขาบอกว่าอาจารย์ ผมนี่นั่งสมาธินี่ผมบังคับไม่ให้จิตมันคิด มันหยุดคิดไม่ได้อาจารย์ ผมหยุดความรู้สึกไม่ได้ ผมหยุดความคิดไม่ได้ ผมหยุดอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ ผมไม่สามารถหยุด feelings ของตัวเองได้ ผมไม่สามารถที่จะหยุด emotions ได้ ผมไม่สามารถที่จะหยุด affection ผมไม่สามารถที่จะหยุด reflection ของตัวเองได้เลย จะทำอย่างไรไม่ให้คิด จะทำอย่างไรไม่ให้มีความรู้สึก จะทำอย่างไรไม่ให้มีอารมณ์ จะทำอย่างไรไม่ให้มี reflection จะทำอย่างไรไม่ให้มี affection ทั้ง affection ทั้ง reflection ทั้ง emotion ทั้ง feelings ทำอย่างไรให้มันหยุดได้ อาตมาบอกว่าเธอไม่ต้องไปทำอย่างนั้น เราปฏิบัติเราดูจิตนี่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ให้จิตมันคิด จิตมันหยุดคิดไม่ได้ ใจมันหยุดคิดไม่ได้ ความรู้สึกนี่เราไม่สามารถหยุดความรู้สึกได้ แต่เราสามารถตามดูได้คำว่าอนุปัสสนาก็คือการตามดู อนุนี่แปลว่าตาม ปัสสนาแปลว่าดู ดังนั้นคำว่าอนุปัสสนาจิตตานุปัสสนากรรมฐานก็คือการฝึกกรรมฐานด้วยการตามดูจิต